Timeline Suthichai Yoon อาทิตย์นี้ วิเคราะห์ท่าทีสหรัฐต่อบทบาททางการเมืองในหลายประเทศ
ทหารอียิปต์เข้ามานั้นเพื่อมาฟื้นฟูประชาธิปไตยมิได้มาก่อการรัฐประหาร แต่ของไทยนั้นใช้คำว่ารัฐประหารที่เกิดขึ้นนี้ไม่มีเหตุผลเพียงพอ
ในรัฐสภาที่มีการถอดถอนอดีตประธานาธิบดียานูโควิชอย่างไม่เป็นธรรมด้วย
บุกกรุงเนปิดอร์สำรวจเมืองหลวงใหม่ของสหภาพเมียนมา
คุณกำลังจะไปดิสนีย์แลนด์เลยนะ
ใช่
เพราะสร้างอลังการมาก เหมือนกับว่าอยู่ดีๆกลางทะเลทรายเนี่ยมีตึกที่ทันสมัยใหญ่โตมโหฬาร
เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วที่เนปิดอร์มีคนอยู่เกือบล้านคนเลยทีเดียว
แต่เรามองไม่เห็นคนเลย
แต่เรามองไม่เห็นคน
เลือกข้าง ตีตั๋วเที่ยวเดียวไปดาวอังคารกับโครงการ Mars One จะไปหรือไม่ไป
ได้ขึ้นไปเหยียบบนดาวอังคาร ครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ
คุณอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าในอนาคตลูกชายลูกสาวของเขา คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาของเขาอยู่ข้างบนนั้นน่ะ จะสิ้นชีวิตลงเมื่อไหร่
เขาอาจจะภูมิใจก็ได้
Timeline Suthichai Yoon อาทิตย์นี้1 ทุ่มตรง ห้ามพลาด